สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนพี่น้องผู้ที่เขามาส่งคลิปซองมาใหญ่ Ngơng มาเบิ่งมาใหญ่ Ngơng พังหมอลำเรื่องพี่น้อง
คุณของแม่
อืมฟาดพี่น้องปลาคุณก็ลงมาอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้
ไปดีพี่น้องมากันลงมา มาล่างขี่กอกขี่ไก่
สบายดีพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมทั้งหลายแม่ใหญ่เกี้ยวมานั่งลิ้นน้ำแม่ใหญ่หูเนาะ
งานเบิด คน มานั่งลิ้นน้ำแม่ใหญ่เงื้อง
อืม
แม่ใหญ่เงื้องเพิ่นอิ่วงิ้ว
ยาย Ngơng อิ่วงิ้ว
มานั่งลิ้นน้ำแม่ใหญ่เงื้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นงิ้วงิ้ว
อิ่วงิ้วเราไมแต่งิ้วน้ำหนอง
มันปิ่นไปเลยมันบ่ได้ปิด
อืม
มือชุดท้ายละพี่น้องเอ้ยมือนี่
แล้ว
มือสุดท้ายแล้วบ่
เออมือชุดท้ายละ
มันเปื้อย
เอาออกให้แน่
สิแล้ว
มีแต่
มันเปื้อย
มือนี้บ่
หยิบเอาด้วยฮะ
เออมันบ่มีหยังมันเปื้อย
เปื่อยลายอยู่
นั่งห่มบานนี่
หลายเติบแล้ว
อากาศร้อนอบอ้าวแม่เอ้ย
มันเปื่อยบ่
อืม
เปื่อยแห้งบ่
ก็บ่ตกพี่น้องเลย
แห้งก็แห้งเติบบ่แห้งปานใด
อากาศเอา
หะหาคือบ่ได้เจ็บ
เอา เอาฮ้อนแห้งแล้ว
แต่ มันเป็นบ่คือน้องหนู
เขาก็มานั่งลิ้นเย็นอยู่ในห่มไม้นี่
อืมนั่งดินเย็นนะผมไม่ผมตอกพี่
ในหูมันละลายบ่
ออกแล้ว
น้องเอ้ย
เออหลายเติบ
ใครแน่บ่
เป็นน้องบ่
อืม
ใครกลัวอยู่สังกะสี
บ่
อืม
อืม
เบิ่งเบิ่ง
ยินห้วยห้วยพูดแล้วก็ลงมาแต่บ้าน
มานั่งว่าพื้นว่าแผนกันทานผู้ส้มเอ้ย ตามภาษาบ้านเฮาโรคโควิดก็บ่ได้ไปใส่
อันนี้ก็แม่อยู่
เอาตัวมันเป็นน้องเอาเฮือนนะครั้งนี้นะ
เออเขาก็มานั่งหลินเฮือนไผเฮือนมันเฮือนใกล้ๆเคียงๆกัน
อัน น้ำน้องมันน่ะ
มานั่งซุ่มกับบ่ได้ใกล้กันดอกพี่น้อง
นั่งอยู่ห่มไม้
เฮือนใกล้ๆเคียงๆกัน
อยู่ใกล้ๆว่าอย่าโรคโควิดบ่
สิเข้าในเมืองในหน้าก็เข้าบ่ได้เนาะ
เออ
เออ
อืม
ผู้ใดก็ย่านโควิดแห้งแม่ใหญ่เกี้ยวผู้เฒ่าก็ย่านคือกันพี่น้องเอ้ย
อืม
สาวติดไว้บ่
อ่า อ่า
คือบ่เอาออก
มันเอาออกบ่ได้
เออ
มันดึงแห้งมันสิหัก
อยากไปลินน้ำหมูอยู่สวรรค์ก็บ่ได้ไปเนาะย่านโควิดแห้งก็เจ้าบ่เปิดเนาะ
อืม
ไปนำรถล่างๆก็เจ้าก็ไปยากมายาก
เออก็จะบ่เปิดแล้ว
รถก็บ่ได้เปิดหนทางหมดแล้วบ่ได้ไป
อืม
จะเคยไปได้กินก็
ฝากถึงแก้วน้อยในเด้อผู้ติดตาม YouTube หั้นนะ
เออ
หรือว่าหมู่ผู้บ่สุผู้สุคนเนาะ
อืม
ที่เพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันอยู่โรงเรียนเกษตรนาแกหั้นนะ
เออเออเจ็บเจ็บ
อืม
อืม
มันเปื่อย
ขึ้นฮอดคือเก่าเหมือนเดิม
มันแดง
เพิ่น
คือเก่าคือหลังอย่าไปลิ้นน้ำก็บ่ได้ไป
เพิ่นเคยเบิ่งอยู่บ่เฮ้ยเพิ่นเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งแกหน่อยเบิ่งนะ
เออ
เออก็เจ้าก็เบิก YouTube
เบิ่งอยู่บ่ช่องนางเงือกนี่แก้วน้อยเอ้ย
เบิ่งติดตามช่อง
อยากไปลิ้นไป
เออ
ในเงิงเด้อเนาะ
หัวก็บ่ได้ไปสิว่าได้
แก้วน้อยนี่คือคือคือหมูมันใหญ่เคี้ยวมันบ่หมู
มาเขาก็บ่ได้มา
เออแก้วน้อยหมู
มันใหญ่เคี้ยวแต่ข้าวเฮียนตะกี้
เออเข้าไปเรียนเกษตรศาสตร์
อืม
มันใหญ่บ่นาง
ไปติดตามตลอดเนาะช่อง
เปื่อยใหญ่บ่
อืม
อันน้อง
อืม
จะบืออยู่นี่
ชายช่องนี้ก็ได้
เออ
อืม
ออกแล้วสิออกแล้ว
อ่อนค่ำคือกัน พวกหมู่นะ
เออเออ
ไปหาหลินไปหาหัวก็บ่ได้ไป
อืม
อยู่แต่ในเฮือนในซ่าน
แก้วน้อยกับคน
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
นั่นแหละ
คุณแก้วน้อยกับคนบ้านน้องบัวนี่แหละ
อืม
พระเจ้าอยู่ลูกอยู่พัวอยู่
คนน้องแดง
หางนี้ได้ใส่เบิ่งให้ดูน้องดาว
เมือง
เจ้าไปอยู่สวรรค์บ่
เด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
พอกับน้องดาวเลยเด้อ
เฮียนเด้เฮียนนำกันแหละ สวรรค์
อืมข้างนี้ก็มีมันเป็น
อยู่สวรรค์
เออ
น้อง
เลย
ไปเบิ่งแต่
ขาวๆหั้นน่ะ
ห้องมาวิทย์บ่
โอ้จะว่าหูสิเปื่อยบ่จ๊ะ
ห้องนี้ก็เบิ่งห้องนี้
ยันแม่นแต่ว่า
มันขั้นบ่
ก็เบิ่ง
ฮะ
อืม
มันขั้นบ่
มันเป็นหนอง
ห้องเถาโศกเถาโสดเบิ่งหมดแหละ
น้องดาวมันเป็นน้องในบ่อนเฮาใส่ต่างนะ
เอากี่เม็ดมันใส่มาแล้ว
อืม
หูหั้นน่ะแท่งตันแท่งตันอยู่ที่ในหากะแท่งเดียว
เอากี่เม็ดมันใส่
คนนี้ไปสร้างตัดขาเป็นเห็นมาเถาโสดออกมามือน่ะเด้มาตอนนะ
อ่า อ่า
ต้องเถาโสดเบิ่งบ่อืม
ใส่เงินก็บ่ได้ใส่ของอันแบบของอันสแตนเลสของปลอมน่ะบ่ได้มันกัดหูหูเปื่อยโลด
มาหลินนางหัวไปแบบสิไรบ้านเฮาตามภาษาบ้าน
อืม
มันเปื่อยออกโลด
เฮาเนาะ
เบิ่งแน่นี่
ภาษาบ้านเฮาแหล้วบ่ทัน
ไปใส่ก็บ่ได้
อุ้ย
ได้ดำไห้ดำหน้า
เข่งขัด
เปื่อยแห้งบ่นาง
บ่ทันลงดำไห้ดำหน้าทานผู้
แห้งตื้อ
เออ
ส้ม
คันลงดำไห้
อืมคือบ่
ถ้าลงดำไห้ดำหน้านี่ทานผู้ส้มเอ้ยกับผู้เล็กเกลือขี้ต้มผู้
ดำหน้าก็อยู่ไห้หน้าแล้วพี่น้องเลย
ออกแล้ว
เล็กอยู่แถวตรงไห้ตรงหน้าผู้เล็ก
ตอนเป็นเพศนั่นนี่ก็ขึ้นมาแล้วเนาะ
อืม อ่า
ออกเอื้อยมันเบิดนะ
อันนี้ยังบ่ทันได้ช่วงนี่บ่ทันได้ดำไห้ดำหน้า
นั่นนี่แหละคันอันใส่อัน
โอ้ยย่านแห้งแล้งอีกอยู่ปีนี้
ยังมีโอกาส
คันใส่อัน
พากันหลินอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อันนี้นะ
มีโอกาสพากันนั่งลินห่ม
นางหลินนางหัวเนาะ
อืม
ก็เจ ละจากันไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้สิม่วนก็เว้ามา
ใส่เลสก็บ่ได้ ใส่เงินก็บ่ได้ใส่กัวก็บ่ได้
ข้าวเก่าข้าวหลังก็เล่ามานะว่าจะซะ
อืม
จือน่ะได้เหล่ามาแนวนั้นบ่
เออเล่ามาเนี่ยนะ
จังว่าบ่ได้ใส่ต่างนำหมู่มาใส่ซะเดียวก็มากัดหูซ้ำใส่หยังก็ใส่บ่ได้
จะได้สิม่วนกันเล่ามาจะได้สิได้หัวได้นี่ อันนั้นก็ได้
อืม
เออเอออย่างงัดออกมันเจ็บมันสิขาด
แม่นมันเป็นแบบนี้คืออยู่ในมือหั้นน่ะ
อืม
คือสมัยตะกี้เห็นบ่เนาะลงกวางเก้นผาย
อืม
ยามมื้อเช้าลูกแต่เด็กๆป้าปลูกเฮาตะกี้ให้สิเล่าให้ฟังเฮ้ย
ออกแล้ว
ก็ไพ่เหรอไปกินหน้าเฮือนตะบ่ายไปกิน
อืม ป้าไปปลูกอันน่ะเฮาก็เซยเลยงิ้งอยู่หักรับเซยอยากนอนเนาะคน
มัน ครั้งนี้นะ
ผู้บ่าว
นอนเก่งเด้อเฮ้ยแต่ยัง
สิเปื่อยแห้งเอ้ยเจ็บ
เออ
น้อยน่ะ
ผู้บ่าวมาเอา
แม่นบ่
อืม
อันล่อผายใส่ตาให้เป็นวงไปเป่าไพ่ผู้ผู้ไป
ห่วยป้าเอาอันแม่น้ำหยังแล้วมาถังเป็นเฮือนอยู่เฮิบเฮิบแม่ใหญ่เงิงถังเป็นเฮือนอยู่เฮิบเฮิบเฮาก็เซยรับเซย
อืม
กีดำผู้ตายนี่แหล้วเห็ด
เดี๋ยวเบิ่งลูกกันตามเขาแต่สามโมงพู้ห่วย
ผีหลอก
ใส่ได้แต่ใส่ได้แต่ทองมัก
มื่นตาก็บ่ขึ้นดึกขกข่าวก็รับตานำ
มันหักใส่มันหักบ่มีใส่
บ่เว้าแล้วตามเขาน่ะ
ก็เลยใส่อันนั้น
กำบ
รับตา
นั่นนี่แหละเออ
ลุกแต่เด็ก
นะเฮานี่
เออเจ็บ
ผับบ่ได้กินพี่น้อง
อืม
อืมมีได้
เลยตะกี้
อืม
อันนี้ได้
ลูกแต่เดิกตามเขาแต่
เหม็นอีกเนาะ
มือได้ไป
เช้า
มัน
น้ำกะเผา
ตามเขาก็ตักน้ำ
เปื่อย
อืม
แต่เด็กๆเพื่อ
น้ำกะเผา
ที่มาตักพี่
อืม
อืมก็แต่เผา
นี่จ้านี่คำบ่เผาบ่ได้กิน
เผาบ่ได้กินเหรอ
เออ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 เจ็บ
อันตะกี้กับคำบ่ลุกแต่เด็กกับบ่ได้กินเขา
ออกแล้ว
โอ้ย
เผื่อมันสิเป็น
ก็แม่นนั่นแหละ
หึ
ข้าวสาร
ตำเขาเผื่อสิแล้ว
ทางหน้าเด้
จักปักจักเคิงบ่จักอิหยังบ่จักประกอบอีผู้นำ
หันอันนี้บางกะ
เนาะ
อันนี้เดี๋ยวเว้ยนี่
เหาะเหาะเหาะมาพุ่นเนี่ยเหาะเหาะมาตามน้องเฮากับแหลมเลย
เออ คกกะเข่ากะเจ้าฮุบกระดงพัดดงเคิงเจ้าเอาเบิดผู้เดียว
เออ
เอ้ย มันกะย่างแต่โตแล้วมัน
ต้องมวนนะมวน
ข้าวตะกี้มันม่วนเนี่ยนะเฮ้ยก็คือไปตะกี้ม่วนเนี่ยเนาะตามเขา
เออม่วนแล้ว เออ
เออตามเขาก็มวน
เนาะเฮ้ย ม่วนเนี่ย
มวนภาษาของ
บาดนี้พัดกับเจ้าเคิงกับเจ้าแล้วบาดนี้
ประเพณีบ้านเฮาแหล้วเนาะ
อืม
คนเฮาตะกี้มัน
มันบ่ออก
แบบว่าแนวคิดมันก็อยู่ในวงขับ
อืม
เบิ่งเนื้อขางทางนี้คือเจ็บให้มันเปื่อยแห้งอยู่จนเลือดออกไปจ้ะ
แคบบ้านจักสิว่าแนวใด ขับแคบแล้วคนบ่ได้ไปใส่
มันมันบ่ได้อันนั้น
อืม
ถ้าคือ
มันเลือด
สมัยบ้านเมือง
ไปใส่แต่
บ่ได้ออก
เฮามันบ่พัฒนา
มันเห็นจะหวืออยู่บ่
อืม
ตะกี้
มันเป็น
ตำเขา
มันบ่
แดงๆอยู่
ตำหน้า
เจริญ
ในตุ่มหูนะเหมือนเขาแทง
บ้านนี้ถ้าวัน
อืมก็
อัน
ขันเอาออกเสียเอาออก
ยางมัน
ถ้าว่าตักน้ำบ้านนี้
เลยบัด แล้วก็
น้ำก็ไป
ตักน้ำ
มันเขา
แต่เด็ก
มื้อได้บ่ตำข้าวก็
พาเพิ่นคือน้อง
อืม
ตักน้ำน้ำใส่น่ะก็พดผู้น่ะก็ปุ้ยลูกกระ
เอาออกด้วยค่ะ
น้ำสางบ่ตะเภาก็ไปแต่เด็ก
ดึกจนอยู่ไหวไหว
เอาออกบ่ได้
อ่า บ้านนี้เพราะว่าก็จะยิงกันปลาหดขู่ปุ้ยแล่นขึ้นมาทางบ้านที่ทีมฮอดหาบขู่
คนหลอก เออ
อืมเออเจ็บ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 เออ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 
ความลงสวนน้ำหัวทิ่มแล้วสนบ่
ตักน้ำหดผู้อีแม่อ้อมก็ว่างสวนยาว่างสวนม่อนว่างสาก็ก่อคนเล่นเนาะเอื้อยตะกี้
อืม เจ้ายิงกันน่ะเด้ป้าอันเบียดกับอันนั้นเนาะ
ทางออบล้อม
น้องดาวคูมาต่างออกหายพี่น้องเลย
ตำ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 อยู่ภาคหวยฮะ
ตักน้ำ
มันกัดหู
หน้าเอาทุยอย่างนี้ซ้าย
อืม
ป๊บจะว่านะป๊บแล่นขึ้นมาพี่
หน้าซ้ายหน้าว่าอ้วน
ห่วย เบียดตายละลายเห็นดิชุมเฮาไปชุมเฮาไปใส่เบ็ดได้ปลาขอไปเสียบไว้ไปดังไผ่เจหอมเคดังไผ่แล้วมัน
เหยียบตอนเหยียบตายละลายนะ
เขายิ่งกันบาดนี่เขาแล่นมาใส่บนดังไผ่ดิ
อืมอืม
อืม
ปลาขอซองโตเอาเมียนแล้วพากันลงไปยามขึ้นมาเขาเอาไป เสืออีห้องเสืออีในแซงมีใหญ่ยิบใหายเด้เสือตะกี้
อืมอืม อืมอืม
อืม
แพ้ขาวเรายิบมือให้เขาก็ไปจีกเสร็จเลือดเขา
อืม
เออเขาสิห่อหั่นแหละ
บ่ป้า
หึ
เป็นอะไรไปซักยามาเมื่อวานนี่ไข้แน่บ่
เออไปซักยามาเมื่อวานนี่ไข้แน่พี่น้องเลย
อืมย่างย่างบ่โอเคคือเก่า
ย่างบ่อยากเคบันไดไข้แน่แล้วเครื่องกินยาพร้อม
เออ
ยาก็ได้หลาย
พาป้าคุณไปซักยาพี่น้องเอ้ยมาค่ำ
ยาจนเต็มกำเอามาพี่น้องเอ้ย
อืม
บ้านนี่ร้านพาไปซักยา
พาเพิ่นไปซักค่ำๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเผาไปเผามา
ร้านพาไปกวดไปซักยาเมื่อวานนี่อยู่พู้นแแล้วห้องหมอพุ่นแหละพี่น้องเลย
อยู่เมือง
อืม
เมืองพุ่น
โรงเมืองเมืองช่องพร
แหกด่านไปพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นไป
สองคน
พาเพิ่นไปกวดไปซักยา
กวดเบิดสุแนวกวดเลือดกวดยาง
สุดตัวไปเมื่อวานก็เจ้าก็อยู่บอกก็จะยามอยู่บ่
บ่
เขาจะเลิกกันนะมันค่ำละ
เดี๋ยวเลิกแล้วของแนวหาโมงแล้วนะ
อืม
เอาไปไปเลขออก
อืม
ไปซักยากวดความดันเพิ่นให้กินยาไปเรื่อยๆหมอว่าความดันนะบ่ได้ให้ยากินยานะ
อืม อืม
อืมเพิ่นเราให้กินยาไปเรื่อยๆแล้วว่ะ
อืม
หัวเข่านะคันเบิดนี่บ่เศร้าให้ไปเอาใหม่อีกเพิ่นว่าสิไข้แน่แต่ว่าหาก็กินมื้อหนึ่งเนาะ
อืม
เช้าตื่นมาก็สิไข้แน่อยู่
อืม
มันบ่ได้
อืม
เซปานใดมันก็ย่างไปก็เบาอยู่หัวเข่านี่ค่ะดีพี่น้องเอ้ยตอนนี้ไข้แน่แล้ว ขอบโมกขอบใจเด้อ FC ใจดีทุกคน ผู้เบิ่งผู้แย่ง
อืมเป็นห่วง
ผู้เป็นห่วง
อืม
ผู้ถามสารทุกข์สุขดิบ
อืม
อืมตามสารสุขทุกดีพอยู่ดีมีแห้ง
ตามทุกอย่าง
ฝากเงินมาให้
เบิ่นตะกู
ทุกสิ่งทุก
เนาะ
ทุกคนผู้เบิ่งผู้แย่ง
อย่างเนาะได้มาในส่งในเงิง
เออ ในส่องไม่ใหญ่เงิงว่าซะซะอยู่ดีมีแห้งเบิ่นทุกคู่ทุกคน ผู้ที่เบิ่งที่แย่ง ผู้ที่ฝากให้ทุกภาพ
สุขภาพเป็นใหญ่ขึ้นก็เริ่มแข็งแห้งขึ้นแล้ว
สุขภาพไม่ใหญ่คุณกับพวกสิแข็งแห้งกันไปแน่เลยแหละพี่น้องเอ้ยเออ
อ่า ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอ่ะ
ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เป็นห่วงก็อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็ง
สบายดี อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคน
สุขภาพจิตและสุขภาพกายพี่น้องเอ้ย
กิน อืมเบิดสุอันพันอย่างให้อยู่ดีมีแห้งผู้ทุกคน
อืม
ส่วนสุดคนขอบอกขอบใจ
เอฟซีนายเงือกนี่เนาะลูกเต้านายเงือกนี่อยู่ที่ไม่แห้งบ่จุกทุกคน
อืม เบิดทุก FC อืม
อืม
อันโชคลาภ
จะดีไม่แห้ง
ร่ำรวยถังมี
ว่าถูกถูกทานเนาะ
เบิดทุกทุกฐานเด้อพี่น้องเลย
อืม
ประคุณก็ไข่แน่แล้ว
อืมป้าคูนเป็นไข้แหน่แล้ว
ลมกันลมก็มาเป็นบาทเนาะเฮ้ยมันอยากเป็นลมหัวกุดเนาะ
อืม
แม่นเลย อันนี้ยังซ้ำนี่ถ้าแม่นไปอยู่พุ่นทางเนื้อในเกี้ยวนี่ญาติเป็นบ้า
คือว่าแนวนั้น
โว้ยแพ่ตังนี่แพ่ซ้ำนี่มันบ่อยู่ได้นี่
เฮ้ยก็ได้ข่าวข่าวว่าพายุลมพายุแรง
เพิ่ง
อืม
เพิ่ง
อ่านบ้าน
เพิ่งอยู่ทาง
พายุแรงบ่นี่
อยู่ทางไหนเอ่ย
พายุแรงเออทั้งทั้ง
บ่อนหาไปปลูกกันนะเด้ฮะว่าหั่นน่ะ
อืมมันเดินเนี่ย
เวลาทั้งบอลโตเราไปปลูกกันแล้วข้าวข่าวนี่เด้
อืม เออ
อืม
เมืองนนท์
ซอย
เมืองมน
เออเมืองมุ่นซอยเป็ดอะไรอ่ะนะซอยเบิดบ้านนั่นตอนนี้ล้านบ้านนี่ตอนนี้ล้าน
อืม เดือนนี้นะ บ่ได้มีไม้กกไม้พอดี
ล้างเฮือนล้างซ่านไปเบิดพายุแรง
น่ะของเขาจะเอากกไม้ออกเบิด
อืม
บ่มีออกกกไม้พอดีได้
บอกว่าหันแดดๆนี่มันมาเฮือนบ้านนั่นเบิดเท่านั้นล้างเฮือนบ้านนี่เท่านี้ล้างเขาอ่านเขาได้บ้าน
มันหูบหงแล้วเบิ่งขึ้นไปอันทำลายกกไม้ป้า
อยู่เมืองมนหั่นได้
เออพวกแหละทางใต้พวกแหละจักบ้านนะครับก็ลืมอืม
มันไปทำลายกกไม้
กกไม้น่ะบ่ได้มี
มันเป็นเดิน เดิน
แดด
เออ
ย่นกับบ่ป้ามา
นั่นโอ้ยสุเฮาปลูกนกค่านั่นแดดนั่น
เออ
จักสิแม่นหยังเอื้อย
นี่ว่าพออยู่แล้ว
อืม
ล้างเฮือนน่ะบ้านตัวนี้ไปตอนนั้นล้างล้างบ้านนั่นไปตอนนั้นล้าง
อืม
เขาเอา
มันสิแม่นเฮาเบิ่งแต่ลมหั่นนะ
กะ กะเจ้าอัน กะเจ้าเมืองอันปัตุพรเด้ลงไปกวดกา
เฮาเบิ่งแต่ลมมันมาหัวหนึงหัวหนึงอันสั่งสั่งเป็นอื้ออื้ออื้อเฮ้ยแท้ตังเฮา
บ่ไหวพี่น้องงิ้ว
ไปหมดแล
มัดไว้เด้กระท่อมคืออันนั้นน่ะเป็นเฮาเฮ็ดน่ะ
้ว
มันขึ้นเบิด
อืม
มื้อน่ะกลางคืนนั่น
เจ้าเมืองปัตุพรลงไปกวดกานั่น
วาง 10โมงหา11 12โมงนี่ลมมานั่นกอดเอาบักลงเอาไอ้น้ำมาตุ้มเอาบักลงน่ะ
จักบ้านอีหยังเขาก็ลืมห้าหกเจ็ดบ้านพอได้เฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ย
ป้าน่ะ <coughs> ตุ้มเอาลูก
ห้าหกเจ็ดบ้านพอได้แต่ล้างเฮือนไป
ว่านั่นแหละจ้ะ
ตอนไปหาได้ฟัง
เออ
โอ้ยเฮาเบิ่งอยู่นะ
บ่ได้มีลมมีฝนมาซั่นซะอืม
พายุ
เฮาเบิ่ง
อืม
แรง
อยู่
มีแต่ลมอย่าง
พายุแรง
แล้งพี่น้อง
เดียว
พายุแดดนี่
เอ้ยปีนี้ เพิ่นว่ามันสิแล้งปีนี้สิได้กินข้าวสิได้เฮ็ดนาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยปีนี้
เฮาเบิ่งอยู่บ้านนี่เฮาย่านล่มเอาไปอยู่เฮาว่ะ
แรงถ่วมมาจักแล้วก็มันมันหนาวก็มันเป็นแรง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุ
มันเป็นคือโซ
เออมันสิคือ
คนสบายดีเด้อ
ฟ้า
ปีแล้วนี่นะ
พี่น้อง